ที่วางเตียงนอนก่อนเข้า Nether
เออเออนอนเออ
เฮ้ย เดี๋ยวดิมึงอยู่ไหนกันนะมึงอยู่ไหนกันแล้วนี่
กูอยู่ในฟาร์ม
ทิ้งทิ้งไอ้ตังทิ้ง
แล้วกูอะกูไอ้ไก่กูยังหาวิธี
ไว้วาง
ไอ้เหี้ย
เข้าบ้านโอเค
รอดากอนสเลเยอร์
ไหนมันชุบไง ไอ้ไก่ไหนอะทำไมมันชุบไม่ได้อะมันชุบไงนี่
แต่ตังตีนี้สไลด์ไม่เป็นไว้
Netherite มึงต้องเอาที่อัปเกรด ที่มันเป็นรูปลูกศรสีฟ้ากับ
จริงไอ้เหี้ยไม่ใช่แพทเก่าแล้วไม่ใช่แพทเก่าแล้วไอ้ตังโบราณอ่ะ
Netherite อีกอันนึง
แผ่นไหนวะ
เออแผ่นสีฟ้าฟ้า
ใหม่
แผ่นสีฟ้าหรือแผ่นสีดำมันมีสีแดงกับสีดำ
เออ ก็ ใหม่แล้ว
แผ่นสีแดงลูกศรสีฟ้า
ทำไมเนี่ย
โอ้เล็กเล็กมาก
แต่ละ
ไฟโปรดักชั่น นี่โปรดักชั่น
ดูของเลยดู
เอา
ตามกูตามกู
เดี๋ยว
ไหนตามมึงตามมึงตามมึง
กูมา
ลงไปสัตว์ อุถามแม่มึงไม่มีที่คูด
นั่นด้วยนั่นด้วย
โอ้ยมันยิงปักบัวมันกูหลบดีมดีม
มันยิงมันยิงมันยิง มันยิงมันยิงมันยิง
ดีมดีม โอ้ยมันวิ่ง
เฮ้ย โอ้โหโอ้โห
ต่อ ใครต่อทางให้มันวะ
กูตก
คนนำทางกู
จะ
ลงไปช่วยมันดิ
ไกด์ สมชื่อไกด์
เฮ้ย ตังโดนไฟโดนไฟโดนไฟ
ลงไปช่วยมันดิลงไปช่วยมันดิ
ไอ้เหี้ย
เอา
ตังมาตีกูล่วงลงมาเดี๋ยวเสียชื่อ
ไปไกด์กูมีนี่ให้เอานี่ไป
พีพีเพลเยอร์
อะไรวะ เออ
เอาโดนไล่
<laughs> โอเคเพื่อน
เปลี่ยนชั้นเกม
โอเคพี่ซีด
เสียชื่อพีเพลเยอร์
เปลี่ยนชั้นเกมคืออะไร
ไม่ต้องบอกไกลไม่ต้องบอกไกลไม่ต้องบอกไอ้สัตว์เด้
อ้าว ไหวไหม อ้าว
อ๋อว่าอะไรไอ้เหี้ย
ไม่เข้า
เอาไอ้ไก่ไม่ลง
เฮ้ยเรานอนในเดียนก่อนไปเฮ้ยปล่อยเป็นคนพูด
ฮะ
โอ้เลือดมาแล้ว
ไปกูบูทกูบูทกูบูท
เฮ้ยมันจะตายก่อนได้ตีอ่ะ
บูทอุ้ยทำไมมังกรมันบินผิวจังวะในนี้โน่ดูดิ เชี่ยมังกรในนี้บินโคตรผิวอะไอ้สัตว์อ้าว
ไอ้เหี้ย
ก่อนแล้วเพื่อนไหนมังกรวะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วระเบิดตูดมันในตังอะไรระเบิดมันเพื่อน
ไหนมังกรนะกูไม่เห็นมังกรนี่
เอา อู้ เอาอีกอันหนึ่งอันนี้
โอ๊ยสัตว์
อู้
กูกระโดดกูจะวางกูไม่รู้มีอันนึงวางแล้ว
โอ้
อู้ตังตาย
นิ่งเลย
ตังตาย
มึง
ไอ้ควาย
กูจะกดทำไมแล้ว
โดดโยก
โอ๊ย
อืมเฮ้ยมังกรได้เลือด
กูทำอะไรให้พวกมึงกูทำอะไรพวกมึงได้พวกมึงพวกวอนใช่ไหมพวกมึงวอนก็ตายกับกู
โยก โยก เฮ้ย
ไอ้ไก่วางน้ำให้ก่อนไอ้ไก่วางน้ำให้หน่อยไก่
ไก่ก่อยไอ้ไก่ก่อยไอ้ไก่ก่อยไอ้ไก่ก่อย
วางน้ำให้หน่อยวางน้ำให้หน่อยวางน้ำให้หน่อยโดนกูขโมยไงสัตว์
เอามันลุมกูไอ้เดแมนมันลุมกู
ไอ้ตายแน่
เปิดรูมให้เนี่ยรู
ฮ่าฮ่าไอ้ควาย
มันลุม
อันนี้อะไรนี่อะไรบังนี่
มันเป็นพักมัน
บังไงบังเราตี
เฮ้ยบางโรตี
เอ้ามังกรตายแล้ว
เอามังกรตายแล้วอ่ะ
<laughs> โดนกูไล่ตีไอ้ควาย เฮ้ยเชี่ยไอ้เชี่ย
เอ้ามันตีกู
Enderman แม่งเป็นไอ้สัตว์ Enderman แม่งเก่งเลยด้วย Dragon อีกเหี้ย มันตีหลังตีหน้าอุ้ยถ้ากูตายนะ
เอา